นานแล้วนะครับที่สายข่าวของ Bloomberg เนี่ยไม่ได้เขียนถึงเหรียญตัวนี้นะครับ คือ TERRA ในเครือข่ายเนี่ย แสดงว่าวาฬเริ่มมีความสนใจใน LUNA อาจจะ LUNA Classic หรือ LUNA สองจุดศูนย์ อันนี้เราก็ต้องว่ากัน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้เราติดตามในเรื่องของ ข่าวที่มาของ Bloomberg นะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ค่อยได้เห็นข่าวในการเขียนนะครับของตรงนี้ นะ นานมากนะครับ เหรียญเนี้ยเกี่ยวกับ LUNA หรือ TERRA Bloomberg ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก LUNA หรือ TERRA เนี่ยเป็นเหรียญที่ ที่คนใช้บางกลุ่มละกัน แต่ก็ใหญ่ นะครับแล้วก็ทางเกาหลีนะครับ ก็เป็นอันดับที่สอง เอาแหละ Bloomberg ไม่ได้เขียนตรงนี้มานานแล้วนะครับ แสดงว่าตอนนี้ LUNA หรือ TERRA น่าจะมีความน่าสนใจมากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของการ พลิก หรือมีการขยับราคารอบใหญ่ๆ นะครับ เร็วๆนี้ และอาจจะเป็นช่วงที่ ผมต้องบอกงี้นะครับว่า ไม่ได้สนตลาดนักเท่าไหร่นะครับ เป็นอาจเป็นการขยับราคาเล็กๆ ครั้งครั้งใหญ่ๆ เล็กๆนะครับ ในรอบของประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ เพื่อจะให้เห็นราคาที่ขยับนะครับ เอาแหละ เดี๋ยวเราก็ ไปวิเคราะห์กันในข่าวนี้ด้วยกันหลังคลิปนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง มารับชมในตัวข่าวด้วยกันนะครับ ที่มานี้มาจาก Bloomberg นะครับ ก็ลองไปหาใน Crypto News ได้นะครับข้อมูลนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ว่าบริษัทคริปโตอย่าง วี ซี Hashrate เนี่ยยืนยันว่าเสียมูลค่ามากกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์จากความผิดพลาดการล่มสลายของ LUNA นั่นเองนะครับ ฉะนั้นบริษัทร่วมทุนอย่าง Crypto Hashed นะครับ สูญเสีย มากกว่านะครับ ตัวเงินเนี่ยเป็นประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์จากการลงทุนโทเค็นของ LUNA ของระบบนิเวศ TERRA หลังจากความผิดพลาดในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ โดยไซมอน ซี อี โอ จูนคิมเนี่ยนะครับ ก็เป็น ซี อี โอ และหุ้นส่วนการ หุ้นส่วนผู้จัดการนะครับ ยืนยันในการสัมภาษณ์กับ Bloomberg นะนะครับ เราก็ไม่ได้เห็นข่าวจาก Bloomberg มานานแล้ว แสดงว่าตอนนี้ Bloomberg น่าจะเริ่มมีความสนใจใน ใน TERRA นะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าสายข่าวนี้นะครับ ก็ต้องเป็นระดับวาฬเลย เป็นนักลงทุนระดับบิ๊กเลยนะครับ ที่พยายามปล่อยข่าวนี้ออกมา เอาแหละ Bloomberg ที่เผยแพร่นะครับ เมื่อวันพุธ ก็ คิมนะครับเขาได้กล่าวว่า Hashed เนี่ย ได้ซื้อโทเค็น LUNA จำนวนประมาณ สามสิบ ล้านโทเค็นในช่วงแรกของโครงการโปรเจกต์บล็อกเชนนั่นเอง ซึ่งมีมูลค่าประมาณ สามจุดหก พันล้านดอลลาร์เมื่อราคาของ LUNA พุ่งสูงสุดในต้นเดือนเมษายน นี่เป็นครั้งแรกที่ Hased นะครับ ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วเขาบอกว่าเอ้ยเขาสูญเสียนะ นะครับไอ้มูลค่าของ LUNA เนี่ย ในเดือนพฤษภาคม ฉะนั้นในข้อมูลของ CoinDesk นะ อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เขาบอกว่า เขาอ้างถึงข้อมูลบนเครือข่ายรายงานว่า Hased เนี่ยได้วางเดิมพันทั้งหมด เกือบ ห้าสิบ ล้านโทเค็นนะครับกับ LUNA และขาดทุนมากกว่า สามจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ระบบนิเวศของ TERRA ล่มสลายนะครับ วันที่ เจ็ด พฤษภาเมื่อราคาและอัลกอริทึม Stablecoin UST ได้สูญเสียมูลค่าจากการตรึง peg นะครับ และทำให้ โทเค็น ที่เป็นเครือข่ายกัน UST กับ LUNA ก็เกิดการลดลงถึง แปดสิบ ดอลลาร์นะครับ หรือเหลือแค่ แปดสิบ ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ไม่ และก็เหลือเพียงไม่กี่เซนต์ หลังจากการระเบิดราคาของ TERRA กวาดล้างความมั่งคั่งของนักลงทุนไปมากกว่า สี่สิบ พันล้านดอลลาร์ในเวลาไม่กี่วันนะครับ ถึงแม้ว่าต้องเผชิญกับการสูญเสียอย่างหนักนะครับใน LUNA แต่ Hased เนี่ยก็ไม่หมดศรัทธานะครับในคริปโต คิมบอกว่า นะครับ และบอกกับ Bloomberg ด้วยว่าบริษัทเนี่ยมีแผนที่จะระดมทุนรอบที่สามนะครับในช่วงครึ่งแรกของปีหน้า ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า Hased จะหวังเงินเพิ่มเป็นจำนวนเท่าใดจากกองทุนใหม่นะครับ และคิมไม่ตอบสนองต่อคำร้องขอความคิดเห็นของ The Block ด้วย ซึ่ง The Block เนี่ยก็ให้ความคิดเห็นก่อนหน้านี้ว่า Hased ได้ระดมทุนอย่างน้อย สามร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ในสองกองทุนร่วมนะครับ กับคิม กล่าวหากและเมื่อบริษัท สามารถระดมทุนใหม่ได้นะครับ บริษัทจะมุ่งเน้นที่การลงทุนในสตาร์ทอัพเกมในบล็อกเชนนั่นเองนะครับ ก็ LUNA จะเจาะสาย เขาเรียกว่า GameFi เป็นที่เรียบร้อยนะ อย่างที่เราได้ทำข่าวเอาไว้ตั้งแต่ประมาณวันสองวันที่แล้วนะ จะบุกตลาดใหม่นะครับ ก็น่าจะใช้ สองจุดศูนย์ หรือว่าอาจจะเป็น LUNA Classic ก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นเหรียญไหนนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะถ้าเกิดข่าวออกมาอย่างเงี้ย น่าจะเป็น สองจุดศูนย์ มากกว่านะครับ แต่ว่าเอาละเครือข่ายของ TERRA นะครับ มันก็เป็นเครือข่ายของ TERRA นั่นแหละนะครับ อยู่ที่ว่าตอนนี้น่าสนใจขนาดไหนว่า LUNA Classic เนี่ยกำลังขยายไปใน เรื่องของ GameFi นั่นเองนะครับ ฉะนั้นสำนักงานข่าว Bloomberg เนี่ยเขาก็เออเขาก็เห็นวิสัยทัศน์ตรงนี้แล้วนะครับ รวมถึง อ่าก็มีอ่าข้อความจาก The Block ด้วยนะครับ พยายามที่จะออกมา แบบหา จับผิดนะครับ เกี่ยวกับ LUNA หรือ TERRA นั่นเองว่าเฮ้ยจำนวนเงินเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้องนะในการระดมทุนนะครับ หรือว่าในการรวบรวมไอกองทุนต่างๆ จัดเสียงกองทุนต่างๆนะครับ มันมากกว่าจำนวนที่เขาบอกเอาไว้จริงนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ บริษัทอย่าง Hased ก็ทำการ การันตีแล้วว่าเขาจะมีการระดมทุน และก็มีการเพิ่มเข้าไปในกองทุนของเขา ถึงแม้เขาจะขาดทุนอย่างมากก็ตาม เขาก็ยังเดิมพันกับ LUNA นั่นเองหรือ TERRA นะครับ เอาละนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจได้ เรามีกลุ่ม LUNA หรือ TERRA ด้วยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA หรือ TERRA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ